สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ในเดือนธันวาคมนี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีการจัดงานสำคัญ เพื่อเฉลิมฉลองการประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นมรดกโลกครับ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดพระนครศรีอยุธยากำลังเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่เลยนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม และก็ปลอดภัยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ครับ ปัญหาสายสื่อสารโทรคมนาคมและสายเคเบิลที่พาดระยงระยางอยู่บนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริเวณรอบเกาะเมือง พระนครศรีอยุธยา เป็นปัญหาที่สะสมมานาน ทั้งสร้างมลภาวะทางสายตา เสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แต่ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลาง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครังสิต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอป่าโมก ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดระเบียบสายสื่อสารและสายเคเบิลบนเสาไฟฟ้าบริเวณรอบเกาะเมืองจำนวนทั้งสิ้น สิบหก เส้นทาง ระยะทางประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์หก กิโลเมตร คิดเป็นจำนวนเสา เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ต้น ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการรื้อถอนเสาไฟฟ้า ย้ายสายไฟและสายเคเบิลต่างๆ ลงจากเสาไฟฟ้า บริเวณรอบนอกพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา ในพื้นที่ถนนชีกุล ตั้งแต่วงเวียนอยุธยาวิทยาลัย ถึงแยกวัดราชประดิษฐาน ถนนป่าโทน ตั้งแต่วงเวียนอยุธยาวิทยาลัย ถึงสะพานคลองท่อ ภายใต้โครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้า เป็นเคเบิลใต้ดินระยะที่สอง ระยะทางประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งจะทำให้ภูมิทัศน์ด้านการท่องเที่ยว รอบเกาะเมือง และรอบนอกพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา มีทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย และปลอดภัยมากขึ้น พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมงาน ยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้
ภาพลักษณ์ของจังหวัดอยุธยา เมืองโบราณสถานเนี่ยตอนนี้คือพลิกโฉมเลยครับ ทุกคนก็เห็นว่าสวยงามมาก มีต้นไม้ต้นไร่ขึ้นเป็นเขียวชอุ่ม แล้วก็ไม่มีบดบังทางสายตาในเรื่องของสายสื่อสารสายไฟฟ้านะครับ ประชาชนที่พบเห็นก็เขาเขาก็ชื่นชมนะครับ
อย่างไรก็ตามในช่วงของการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารและการรื้อถอนเสาไฟฟ้า อาจทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการสัญจรและใช้เส้นทางต่างๆ แต่เมื่อโครงการดังกล่าวดำเนินการแล้วเสร็จ ชาวอยุธยาและนักท่องเที่ยวจะได้พบกับเมืองที่มีความสวยงามและมีความปลอดภัยมากขึ้น
มันมีความเรียบร้อยอะเรียบร้อยเป็นระเบียบทั่วจังหวัดเลยเราก็อยากเห็นภาพแบบนี้ที่มันไม่มีสายไฟเป็นสวยๆเป็นใต้ดินไปเลยอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็น
ถ้ามันรกมันอันตรายด้วยไงพอมันเวลานั้นมันอ่านกเนกอะไรมันบินมามันก็ทำให้ช็อตได้เนาะ แล้วก็เลยพอทำอย่างเงี้ยก็เห็นดีด้วยค่ะเรียบร้อยอ่าตลาดเรามันเคยมีคนโดนช็อตไง แต่อย่างนี้พี่ว่าน่าจะ น่าจะปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยแล้วมันจะทำให้เป็นแบบระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะมีแบบระเบียบกว่านี้ครับ <laughs> ผมว่าโอเคดี
หลังจากที่ PEA ดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารโดยรอบเกาะเมืองและโครงการเคเบิลใต้ดินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมีการส่งมอบภูมิทัศน์ของตัวเมืองที่มีระเบียบเรียบร้อยไร้สายสื่อสารบดบังทัศนียภาพของโบราณสถานคืนให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับโครงการนี้นอกเหนือจากจะส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ PEA แล้วยังเป็นการเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่มากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ